ฟีโอดอร์ มาร์กนอฟ ยักษ์ใหญ่แห่งรัสเซีย สูง สองเมตรแปดสิบห้า เซนติเมตร เกิดปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ที่หมู่บ้านคอสตูกิ วิเตฟ จักรวรรดิรัสเซีย ปัจจุบันอยู่ในยูเครน แม่ของเขาเสียชีวิตระหว่างคลอดเพราะเด็กมีขนาดใหญ่โตมาก หลังจากนั้นไม่นานพ่อก็แต่งงานใหม่ และมอบเขาให้ปู่เลี้ยงดูจนกระทั่งอายุ แปด ขวบ เขาก็เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว อายุ สิบสี่ ปีเขาสูงถึง สอง เมตร อายุ ยี่สิบห้า ปี ความสูงที่ สอง เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร เจ้าของคณะละครสัตว์ชาวเยอรมันได้ชักชวนเขาไปหารายได้ การแสดงต่างๆของเขาไม่ใช่สิ่งที่น่าประทับใจ แต่เป็นตัวโตเท่ายักษ์ของเขาได้รับความสนใจมากกว่า ฟีโอดอร์เดินทางไปรอบโลกได้พบกับประธานาธิบดีอเมริกันรูสเวลต์ ดื่มชากับสมเด็จพระราชินีแห่งอังกฤษ และเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปา ฟีโอดอร์ได้รับการต้อนรับด้วยความเคารพทุกที่ ท้ายสุดเขากลับมาที่บ้านเกิด แต่งงานกับอีฟอสซินยา ลิบิเดวา อาชีพครู ทั้งคู่มีลูกห้าคน แต่ไม่มีใครสูงถึงสองเมตรเลย เขาเสียชีวิตปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า อายุ สามสิบสี่ ปี โดยไม่ทราบสาเหตุ